สวัสดีค่ะ Earn ค่ะ
เธอคือคนที่ฉันรอ หรือคบฉันเพื่อรอใคร กับฉันเธอนั้นจริงใจ หรือไม่จริงใจ
ความสำคัญสำหรับการที่ Earn มีเพลงของตัวเอง มันเป็นความฝันของ Earn เลย ว่าวันหนึ่ง Earn มีเพลงของตัวเองแล้ว มันคงจะมีความสุขมากๆค่ะ Earn ร้องเพลงเพลงหนึ่ง แล้วเคยร้องเพลงลงอัดแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แล้วก็มีคนมาชอบ อยู่เฉยๆวันต่อมาตื่นขึ้นมาแบบ มีคนมากดไลค์แล้วมีคนมาส่งข้อความมา ร้องเพลงเพราะจังเลยน้อง Earn เสียงเพราะจัง อย่างนั้นอย่างนี้น่ารักอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้ บางคนก็แบบพี่ Earn คะพี่ Earn ร้องเพลงเพราะมากหนูโหลดลงไปใส่ในโทรศัพท์เลยนะอะไรอย่างงี้แล้ว Earn ก็ ดีใจมีความสุขว่าเขาฟังเปิดฟังก่อนนอนเลยนะอะไรอย่างงี้ มีความสุขมากค่ะแบบถ้าเพลงของ Earn เนี่ย ทำให้เขาแบบฟังแล้วเขามีความสุขเขาสามารถแบบเปิดนอนฟังแบบเฮ้ยฟังสบายจังเลยอย่างนี้ แล้วยิ่งมันเป็นเพลงของ Earn มันเป็นตัวของตนของ Earn แบบ พี่ Earn ฟังเพลงนี้แล้วต้องคิดถึง Earn เลยนะขึ้นดนตรีมาเนี่ยเพลงพี่ Earn เลยอะอะไรเงี้ย มันมีความหมายมากค่ะแบบ เพลงทุกเพลงมันมีความหมายทุกเพลงค่ะแต่ถ้ามันเป็นเพลงของ Earn จริงๆมันคงมีความหมายสำหรับ Earn ฟังออกมามันคงแสดงออกว่า ตอนนี้ Earn กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะ Earn ถ่ายทอดออกมา Earn รู้สึกอย่างนี้จริงๆนะ Earn อยากให้ทุกคนที่ฟังมีความสุขนะ Earn ชอบร้องเพลงอะแล้ว Earn เป็นคนแบบนี้นะ ฟังคนฟัง Earn เชื่อว่าคนฟังที่ฟังเพลงที่มันเป็นเพลงของ Earn จริงทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ รู้ว่า มันมีความสุขอะกับการที่คนที่เขามาฟังเพลงของเราอะเข้าใจไหมแบบ มันคือความฝันของ Earn แล้ว Earn ก็คิดว่าการที่ Earn มีเพลงเป็นของตัวเอง มันมีความหมายกับ Earn แล้วก็มันมีความหมายกับการที่ Earn จะต้องร้องเพลงทุกๆวันถ้า Earn ร้องเพลงทุกวัน Earn ไม่เหนื่อยเลยอะถ้ามันเป็นเพลงของ Earn เองค่ะ ก็คิดว่าการประกวดครั้งนี้นะคะเป็นงานที่ ให้โอกาสกับเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่กำลังมีฝันเป็นของตัวเองว่าอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คนที่กำลังทำเพลงอยู่หรือว่ากำลังจะตั้งวงอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะคะที่จะได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็คิดว่างานนี้ ไม่ควรพลาดเลยอะต้องลองดูสักครั้งค่ะชีวิตเราทำตามความฝันค่ะ
เธอคือทางที่ให้ไป
ค่ะก็สำหรับคนที่เคยติดตาม Earn ในคลิปแรกๆนะคะ ที่ได้ฟัง Earn ร้องเพลงมาก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แน่เร็วๆนี้ Earn อาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์แบบคนรอฟังเพลงที่จะ Earn จะร้องอยู่อะไม่แน่ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะพี่ชาย
หากโลก ไม่เป็นจริง